สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Officail ค่ะพี่น้อง พามาชม หาดสวรรค์จ้ะพี่น้อง
กระชังปลา แถวนี้เขาก็กระชังปลาเบิด
จักไปทางเก่าหั่นบ่เนี่ย
ไปทางเก่า อ้อมหาดสวรรค์
ฮะ
อ้อมมาทางนี้ นั่งห่มครับ
เบิ่งเพิ่นหาปลาจ้ะพี่น้อง หาดสวรรค์ ชมบรรยากาศรอบๆ จ้ะพี่น้อง
เบิดแล้วนะ
เพิ่นซิดเบ็ดเด้ บ่แม่นหว่านปลาเด้ติ เด้ เพิ่นหว่านปลาไหม บรรยากาศหาดสวรรค์จ้ะพี่น้องเบิ่ง อันนี้เพิ่นเอิ้นหาดสวรรค์จ้ะพี่น้อง <coughs> บรรยากาศสวยงามมากเลย พาไปเบิ่งเพิ่นตกปลาเด้อจ้ะพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นสิหาปลายามมื้อคืนจ้ะ พาไปชมว่าเพิ่นได้บ่ ว่าเพิ่นได้ไหม ไปทางใดก่อน ไปทางใดก่อนจ้ะพี่น้อง ไปทางซ้ายก่อน ไปดูทางซ้ายก่อน เบิ่ง เบิ่งจ้ะพี่น้องว่าเพิ่นได้บ่ ได้บ่จ้ะ ป๊าด เฮ็ดไปพร้อม ตกปลาเอาติจ้ะเนี่ย ตกเอาติ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ปลาขาว โอ้ เฮ็ดไว้จั่งซี้ติจ้ะเนี่ย น้ำใสดีๆ จ้ะพี่น้องเบิ่ง น้ำใสมาก นึกว่าหาไปขาย
ใช่
ได้หลายเนาะ สองเบ็ดติจ้ะเนี่ย หาแต่มื้อเช้านี่ตินะ
ครับ อันนี้เลิก
ได้หลายอยู่เด้เนาะ พาไปดูเจ้าอื่นอีกจ้ะพี่น้อง บ่ต้องไปเที่ยวทะเลยากจ้ะพี่น้อง นี่แหละทะเลของเจ๊เดือน หม่องท่องเที่ยวของเจ๊เดือน ไม่มีชีวิตหรูอยู่แพงจ้ะพี่น้อง อยู่แบบธรรมชาติ โอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย อาหารปลา เจ้านี้ไม่ได้ ว่าสิไปถ่ายกระชังปลาบ่ได้เห็นดอกสัน น้ำใสมาก โอ้ เสียงดังแบบนั้นติจ้ะ มันติดอะ เบิ่งได้จ้ะพี่น้อง ไปเบิ่ง ไปดูปลาติดเบ็ด ดังแก้งแรงแก้งแรง แสดงว่าปลาติด รอลุ้นจ้ะพี่น้อง รอลุ้นปลาติดเบ็ด รอลุ้น ปลาสายยาวปานนั้นติจ้ะนะ แสดงว่าปลาติดติแบบเนี้ย ลุ้น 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 <laughs> ลุ้น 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 ว้า <laughs> คือเป็นสีชมพูจ้ะ คือเป็นสีเขียวจ้ะ
อาหารมันครับ คือน้ำลาดมันครับ
ปลาใส่หลายปานนี้ติ เพิ่นนี่แหละจ้ะพี่น้อง เพิ่นตกปลา ใส่หัวอาหาร เจ้านั่นเพิ่นได้หลายๆ
ไส้เดือน
<laughs> เรานั่งขวาไปพร้อมไหม หวายใส่อันนี้นำติ ใส่ไส้เดือนด้วย
ไส้เดือน
เพิ่นเอาอาหารลงไปแล้วจ้ะพี่น้อง วิธีตกปลา โอ้ย โยนไปไกลๆ พุ้น ชืด โอ้ เวลาที่ติดแล้วมันสิดังแก้งแรงแก้งแรงเตะ
ใส่ด่าง ใส่ด่างมาใส่เอา
ยามนี้บ่ค่อยมีคนมาหรอกจ้ะพี่น้อง มีแต่ช่วงเช้า ช่วงเช้ากับช่วงตอนแลง ค่อยมีคนหาปลาหลายจ้ะ ช่วงนี้มีแต่นักตกปลา พามาชมหาดสวรรค์
ครับ
ได้หลายอยู่เด้ ค่ะ พอได้กิน
ได้อยู่ 4-5 โลครับ ถ้าจะเอาจริงๆ
เจ้ มือหนึ่ง มือหนึ่งเลยเจ้
ครับ
ขายให้จักโลเนี่ยพ่อค้า ขายให้จักโลเนี่ย
ขายไม่เป็นหรอกครับ
พาย่างมาเบิ่งอีกเจ้าหนึ่งจ้ะพี่น้อง มาลุ้นว่าเพิ่นได้บ่ มาลุ้นกันค่ะ นักตกปลานะ ย่างไกลแล้ว เบิ่งหอยดูจ้ะพี่น้อง หอยเล็กหอยน้อยที่น้ำแห้งนะจ้ะเบิ่ง กากหอย
มันเป็นอย่างไร เป็นหมู่บ้าน
เบ็ดเพิ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเบ็ด ได้บ่จ้ะ
เที่ยวเชียนกันนะ
บ่เห็นดอกจ้ะพี่น้อง เพราะปลาเพิ่นแช่ไว้ในน้ำพอจ้ะพี่น้อง
โอ้ เราเนี่ย อันนี้ดอก
นี่ ที่เพิ่นโยน เบิ่งวิธีเพิ่นโยน เพิ่นโยนไปไกลๆ พุ้น ชืด อืด ฝ่า ปาด ไกลแท้ ปาด
โถ่
บ่คล้องกันติจ้ะนะ <laughs> เพิ่นเฮ็ดมืออาชีพแล้วติ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว น้ำใสๆ เนาะ
น้ำใสดี โอ้ ลง
สะอาดเนี่ย โยนตุ้มหว่านปลาเบิ่งจักบาทดู นี่บ้านใกล้ๆ เพิ่นเนี่ย เนี่ย
อุ้ย มัน
นักตกปลา ก็หม่องนี่ล่ะที่เฮามาตะกี้
แม่นบ่
แม่นแล้วเนาะ วันนั้นเฮามาเฮ็ดงานนำคุณบิวติ ตอนที่โควิดนะ
โอ้ บ่แม่น บ่แม่น
10 ปีแล้ว
แม่นหม่องนี้ดอก เพราะตอนนั้นมาหาปลานะ แม่นหม่องนี้
ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝากช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Officail ด้วยค่ะ พามาชมหาดสวรรค์
นี่บ่ครับ ผมว่า
พ่อจ้ะพี่น้อง ถ้าว่าสิลงไปเบิ่งเพิ่นเลี้ยงกระชังปลา เฮาต้องเช่าเรือไปพ่อจ้ะ เช่าเรือลงไป เช่าเรือลงไปดู ไปชม ไปสิลงไปได้ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงอยู่กลางน้ำจ้ะ
ออกมาทางบ้านเหลี่ยมบ้านหยังนั่นเนาะ
เลี้ยงอยู่กลางน้ำ ส่ำนี้ละจ้า ฝากช่องเจ๊เดือนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แค่นี้ยาวแท้เนาะ